สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ดาวก็จะไปให้คีโมที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยดาวก็ยังดูแลต้นไม้ดาวได้ปกติอยู่ค่ะ แล้วก็ยังเป็นห่วงนะคะว่าคนที่บ้านเนี่ยจะรดน้ำต้นไม้ให้ดาวหรือเปล่า เพราะว่าดาวไม่อยู่ 2 วันเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะ อากาศก็แห้งแล้งค่ะ ยิ่งกลางวันเนี่ยแดดแรงมากๆเลยนะคะ แล้วยิ่งเป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในกระถางแล้วเนี่ยดินก็จะแห้งเร็วมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ดาวก็เลยปิ๊งไอเดียนะคะ ในการปลูกต้นไม้ไว้ในกระถางวิธีนี้เนี่ยทำให้กระถางต้นไม้ของเรานะคะ
โดยวิธี
มีความชื้นอยู่นาน แถมยังทำให้รากเนี่ยงอกเร็วด้วยค่ะ ที่จะใช้วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้เป็นกระถาง2ใบแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งก็ไม่ได้เจาะรูแบบนี้นะ ส่วนอีกใบหนึ่งก็เป็นกระถางเจาะรูธรรมดาค่ะ ขนาดเนี่ยก็จะให้กระถางที่เราไม่ได้เจาะรูเนี่ยเล็กกว่านิดหน่อยนะคะ
เรา
พอจัดเตรียมกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแบบนี้นะคะแล้วตัวช่วยอีกอย่างที่เราใช้นะคะ
เสร็จแล้ว
ก็เป็นผ้ายืดที่เราตัดมาแบบนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้ เลือกผ้าที่ดูดซับน้ำได้ดีจะดีมากๆเลยค่ะ เราเอาผ้านะคะใส่ไว้ที่ก้นกระถางแบบนี้โดยให้ผ้าเนี่ยเหลือความยาวอยู่ที่ก้นกระถางยาวประมาณนึงแบบนี้นะคะ โดยผ้าส่วนที่อยู่ในกระถางเนี่ยเราก็จะดึงแบบนี้ไว้ด้วยค่ะ อย่าเพิ่งวางผ้าลงไปนะคะ และเราก็จะเอาดินที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปในกระถางค่ะ โดยที่เราจะต้องดึงผ้าไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งวางผ้าค่ะ วิธีนี้เนี่ยก็คือเราจะทำเหมือนกับเป็นไส้ตะเกียงนะคะ พอดาวใส่ดินได้มาประมาณสักครึ่งกระถางนะคะ ดาวก็จะวางผ้าลงไปค่ะ แล้วก็เอาดินนะคะที่เหลือเนี่ยโปะลงไปให้เต็มกระถางเลยค่ะ ดินที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นดินถุงที่เราทำการหมักเองค่ะ สูตรนี้เนี่ยจะได้ดินที่ร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหารสารอาหารที่เยอะมากๆ เป็นดินที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกในคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราหมักดินแบบไหนค่ะ หลังจากที่ใส่ดินจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็หาต้นไม้ของเรามาปลูกกันค่ะ วันนี้เราก็ปลูกเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ เพราะว่าเดิมทีต้นนี้เนี่ยอยู่กลางแดดกลางแจ้งค่ะ
เดิม
ไม่ค่อยโตนะคะ ผักชีใบเลื่อยช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆเลยค่ะ ดาวก็เลยย้ายลงกระถางแล้วก็หาที่ร่มๆวางให้เขาหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดาวใช้ผักชีใบเลื่อยในการทำอาหารมากก็จะใส่พวกต้มยำพวกยำต่างๆค่ะ
ส่วน
ก็จะใช้บ่อยนะคะ เวลาซื้อตลาดเนี่ยบางทีก็ใช้ไม่หมดค่ะ เราปลูกเองแบบนี้ดีที่สุดนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เคาะๆกระถางนิดหน่อยเพื่อให้ดินเข้าที่ค่ะ พอปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปของดาวก็เอาน้ำใส่ลงไปในกระถางที่ไม่มีรูและไม่รั่วแบบนี้ค่ะ
คือ
แล้วก็ลองเอากระถางที่เราปลูกต้นไม้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ดูก่อนนะคะว่าน้ำเนี่ยอยู่ประมาณไหนค่ะ เวลาเราวางลงไปเราก็จะเห็นนะคะ เห็นขอบของกระถางว่าจะอยู่ประมาณไหนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ เวลาใส่น้ำเนี่ยก็ใส่น้ำอย่าให้ท่วมกับกระถางนะ ก็คือแค่ให้น้ำเนี่ยอยู่ประมาณก้นกระถางที่เราใส่ลงไปด้านบนค่ะ วิธีนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวยุงจะมาไข่ด้วยนะคะ และผ้าที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะค่อยๆดูดซึมน้ำที่อยู่ด้านล่างค่ะขึ้นมาข้างบนนะคะทำให้ดินด้านบนที่เราปลูกต้นไม้ไว้เนี่ยมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ
ค่ะ
ดินก็จะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ และความชื้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ยังจะช่วยทำให้รากของต้นไม้เนี่ยเดินดีด้วยค่ะ
หลัง
จากปลูกเสร็จเราก็จะรดน้ำสักหน่อยแล้วก็หาที่วางนะคะสำหรับที่วางเราก็จะหาที่ที่เหมาะสมกับต้นไม้นั้นๆค่ะ อย่างต้นไม้ชนิดไหนชอบแดดหรือว่าชอบอยู่กลางแจ้งนะคะ เราก็ให้โดนแดดค่ะ แต่ว่าถ้าต้นไม้ชนิดไหนเนี่ยเขาชอบอยู่ร่มๆ เราก็หาที่ร่มๆวางนะคะ การปลูกในกระถางเนี่ยก็ดีไปอย่างเราจะได้ยกย้ายได้สะดวกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นที่เราทำไว้นะคะ ก็ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ ก็มายกดูค่ะว่าน้ำแห้งหรือยังค่ะ ถ้าน้ำแห้งเราก็เติมได้อีกนะคะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆในการทำให้ต้นไม้ของเรามีความชื้นอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าเราจะไม่อยู่บ้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ